ดีค่ะ พบกับหน่วยที่ 8 ครอบครัวแสนรัก เรื่องที่ 4 ครอบครัวของฉัน เด็กๆจ๋า ครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะคะ บางบ้านของเด็กๆก็อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้นะคะ บางบ้านของเด็กๆอาจจะเป็นครอบครัวเล็ก เด็กๆก็จะมีสมาชิกในครอบครัว จะมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด มีความผูกพันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ เด็กๆมาดูผังโครงสร้างครอบครัวกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆเป็นครอบครัวใหญ่ เด็กๆก็จะมีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ มีพี่มีน้อง แต่ถ้าเด็กๆเป็นครอบครัวเล็ก เด็กๆก็จะมีแค่คุณพ่อกับคุณแม่ และมีแค่พี่กับน้องค่ะ หรือว่าจะมีเด็กๆแค่คนเดียวก็ได้ค่ะ ต่อไปเรามาทำการบ้านในเล่มร่องรอยและใบงานกันนะคะ จะมีทั้งหมด 2 แผ่นค่ะ แผ่นที่ 1 จะเป็นการบ้านในเล่มร่องรอย เรื่องที่ 4 ครอบครัวของฉัน หน้าที่ 6 ให้เด็กๆช่วยครอบครัวน้องฟ้า เรียงลำดับเก้าอี้จากเลข 31 ถึง 40 แล้วเขียนเลขไทย 31 ถึง 40 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แผ่นที่ 2 จะเป็นใบงาน เรื่องที่ 4 ครอบครัวของฉัน หน้าที่ 29 ให้เด็กๆนำสมาชิกในครอบครัวของตนเองมาติดในผังต้นไม้ และอัดคลิปวิดีโอส่งมาเล่าให้ครูสองและเพื่อนๆฟังลงในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการบ้านและใบงานของเราก็มีทั้งหมด 2 หน้าด้วยกันนะคะ เด็กๆสามารถลงมือทำกันได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ